สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 539 ถึง 541 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้าชนะแล้วใช่ไหม เจ้าชนะ สุดยอดไปเลย เขาชนะจริงๆด้วย บ้านะทำไมเขาถึงได้ทำดูเหมือนง่ายจัง ข้าคิดว่าตัวเองก็สามารถทำได้เช่นกันนะ คะแนนเป็นของเจ้าแล้ว ข้ายอมรับในความพ่ายแพ้และยอมแบ่งคะแนนให้แก่เจ้าด้วยตนเอง คะแนนค่อนข้างสูงด้วยคะแนนเหล่านี้พวกข้าอาจจะขึ้นไปอยู่ใน 16 อันดับแรกได้ ถึงอย่างนั้นคะแนนเหล่านี้ค่อนข้างสูงมาก การตกเป็นเป้าสายตาจนเกินไปใช่ว่าจะดี พวกเจ้าสามคนเป็นลูกน้องของจีเสวียนอย่างนั้นเหรอ พวกเราไม่ใช่ลูกน้องของจีเสวียน พวกเราแค่เคยติดหนี้บุญคุณเขาเท่านั้น ตอนนี้แค่ช่วยมาทดสอบเจ้าบุญคุณครั้งนี้ก็ถือว่าทดแทนแล้ว เอ๊ะ นี่เจ้า เรื่องนี้เป็นหนี้แค้นระหว่างข้ากับจีเสวียน ถ้าหากวันหลังพวกเจ้าเข้ามายุ่มย่ามอีกแล้วก็ข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆแบบวันนี้แน่ หัวหน้ามู่เฉินขอบคุณมากสำหรับน้ำใจ พวกเจ้าละดูละครมานานแล้วไหนล่ะคะแนน 20,000 คะแนนของเจ้าอะมู่เฉินทำไมเจ้าต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะ อย่างมากวันหลังข้าก็จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องของเจ้ากับจีเสวียน ลืมความบาดหมางครั้งนี้ของพวกเราจะดีกว่าไหม เจ้าสามารถปล่อยพวกมั่วซิวไปได้เช่นนั้น เจ้าก็ปล่อยพวกข้าไปได้เช่นกันไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมง่ายๆสินะ ถ้าหากพวกเจ้าไม่ยอมส่งคะแนนมา ถ้าอย่างนั้นทิ้งแขนไว้คนละข้าง นี่เจ้า ไปเร็ว ฮะ หลบไป มู่เฉินข้าจะไม่มีวันตายด้วยน้ำมือของเจ้า เจ้าคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ รายงานมู่เฉินได้ช่วยเว่นชินเสวียนและเอาชนะมั่วชิวและอีก2คนด้วยการโจมตีเพียงกระบวนท่าเดียว กลุ่มเซียวหวงหลุดจาก 16 อันดับแรกแล้ว และเว่นชิงเสวียนขึ้นมาเป็นอันดับที่2น่าจะเป็นเพราะว่ามู่เฉินแบ่งคะแนนของกลุ่มเซียวหวงให้แก่เว่นชิงเสวียนทำไมคะแนนของมั่วซิวถึงไม่เปลี่ยนแปลงเลยล่ะ เป็นเพราะว่ามู่เฉินปล่อยพวกเขาไป แสดงความเมตตาฝ่ายหนึ่งและแสดงอำนาจข่มอีกฝ่ายหนึ่งตามที่ข้าคิดไว้วิธีการของเขายังหลักแหลมเหมือนเดิม เดิมทีข้าต้องการให้เขาสร้างศัตรูมากขึ้นแต่เขากลับไม่หลงกลมั่วซิว ชิวหนิง และหลิวซานไม่ได้เป็นพันธมิตรกันกับพวกเราขนาดนั้น เรื่องมันจบลงในครั้งนี้ พวกเขาคงไม่มีทางเข้าใกล้เราอีก ขอรับพวกเขาก็แค่หมากไม่จำเป็นต้องกังวล หากพวกเขาไม่ได้พึ่งพาพวกเรา พวกเขาก็คงจะไม่สามารถอยู่ใน 16 อันดับแรกได้นาน พวกนั้นไม่มีค่าให้ต้องกังวลหรอก ฮ่าลัวลี นี่เจ้ามีนามว่าอะไรกัน นางไม่เคยมองมาที่ข้า <laughs> สายตาของนางจับจ้องไปแต่มู่เฉินอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าข้าจะทำดีกับนางเท่าไร นางก็ไม่เคยสนใจข้าเลยแม้แต่น้อย มู่เฉิน ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ลานห้ายอดสำนัก เจ้าอย่าได้บังอาจ ลัวหลีครั้งนี้ข้าจะเหยียบมู่เฉินต่อหน้าเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือความแข็งแกร่งข้าก็ยอดเยี่ยมยิ่งกว่ามู่เฉิน ดังนั้นมีเพียงข้าเท่านั้นที่คู่ควรกับเจ้า พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ศูนย์กลางของทวีปซากอารยธรรม หลังจากที่จีเสวียนได้ขอให้พวกมั่วซิวมาทดสอบคุณสมบัติของเจ้า มันก็ถือว่าเป็นการประกาศสงครามกับเจ้า เจ้าต้องการที่จะตามล่าตัวเขาไหม แต่ข้าขอเตือนเจ้าว่าจีเสวียนนั้นเป็นคนเจ้าเล่ห์มาก กลุ่มที่อยู่บนตาราง 16 อันดับแรกเป็นพันธมิตรกับเขา เท่าที่เจ้าทราบยังมีผู้ใดอีกที่เป็นพันธมิตรกับจีเสวียนอย่างนั้นเหรอ ปัจจุบันอันดับที่ 10 สำนักแดนสวรรค์ หัวหน้าลู่เทียนได้รับผลประโยชน์ก้อนใหญ่จากซากอารยธรรมที่ไม่ด้อยไปกว่าตำหนักเทพนา นอกจากนี้ยังมีอันดับที่ 8 สำนักหมื่นอสูรหัวหน้าหวังเกียงได้รับมรดกจากตำหนักผู้คุมผี และชิวชิงหยุนจากสำนักชิงเทียนข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นอัจฉริยะจากตระกูลเฟิงหลิง ลือกันว่าสำนักชิงเทียนยืมตัวเขาจากตระกูลเฟิงหลิงมาโดยเฉพาะ แม้ปกติพวกเขาจะแยกกันสู้แต่เมื่อใดที่อีกฝ่ายเผชิญปัญหาที่แก้ไม่ตก พวกเขาก็จะร่วมมือกันและยิ่งกว่านั้นจากการประเมินของข้าพวกเขาต้องร่วมมือกันกำจัดเจ้าอย่างแน่นอน ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเจ้าวางแผนจะทำยังไง หลังจากที่ไม่ได้เจอกับเจ้านั่นมาหลายปี การเดินหมากของจีเสวียนก็มีความชำนาญขึ้นจริงๆ ในเมื่อเขาพยายามอย่างมากเพื่อสร้างพันธมิตรมาจัดการกับข้า เราก็นั่งนิ่งๆรอความตายเรียกหาไม่ได้แล้วละ ดังนั้น ตอนนี้กรงเล็บของเขาพยายามคว้าคะแนนเพื่อรักษามาไว้ เราก็แค่ถอดเขี้ยวของเขาทั้งหมดไปก่อนซะ เจ้าสนใจที่จะเพิ่มคะแนนหรือเปล่าล่ะ อยากได้กำลังเสริมก็บอกกันมาตรงๆซิ ในเมื่อข้าติดหนี้บุญคุณเจ้าอยู่ ครั้งนี้ข้าจะร่วมมือกับเจ้าก็ได้ วันต่อมา หยุด พวกเจ้าช่างกล้ามากที่คิดจะมาแย่งชิงคะแนนจากข้า เจ้าลนหาที่ตายซะจริงๆ สำนักแดนสวรรค์ลู่เทียน ข้าขอโทษ ข้าไม่รู้ว่าคนเหล่านี้เป็นของเจ้า ข้าจะมอบคะแนนทั้งหมดให้ ได้โปรดปล่อยพวกข้าไป <laughs> ฮ่า น่าสนใจ หัวหน้าทั้งหลาย เราจะรับคะแนนส่วนใหญ่ที่ได้รับมาในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการเข้าสู่รอบ 8 กลุ่มสุดท้าย รับทราบครับหัวหน้า เจ้ากินเนื้อสัตว์พวกเราพอใจกับน้ำซุป <laughs> ส่งป้ายมาให้ข้า เจ้าจะทำอะไร เจ้าไม่เต็มใจอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าข้าไม่เต็มใจ มู่เฉินเหรอ หัวหน้าลู่เทียนรู้จักข้าด้วยอย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นเรื่องก็ง่าย ข้าต้องการความช่วยเหลือจากหัวหน้าลู่เทียนเล็กน้อย ต้องการอะไร ข้าต้องการให้หัวหน้าลู่เทียนประกาศยกเลิกเป็นพันธมิตรกับจีเสวียน นี่เจ้าเสียสติไปแล้วหรือไง พวกเจ้ามัวทำอะไรอยู่ รีบลงมือแล้วเข้า ผู้ใดกันที่หล่นหาที่ตาย เว่นชิงเสวียน นางมาที่นี่ได้อย่างไร นางอยู่กับมู่เฉินได้ยังไงกัน หัวหน้าลู่เทียน ข้าคิดว่าเราควรจะคิดเรื่องนี้ใหม่กันอีกครั้งนะ เจ้าอย่าได้คิดว่าเมื่อเว่นชิงเสวียนช่วยเจ้าแล้วเจ้าจะมีคุณสมบัติที่จะท้าดวลกับข้า พันธมิตรของพวกเรานั้นแข็งแกร่งเกินจินตนาการของเจ้า เจ้ากำลังคิดที่จะต่อสู้กับพวกเราจริงๆอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกังวลกรงเล็บของจีเสวียนข้าจะถอดพวกมันออกทีละอัน และเจ้าเป็นคนแรก หืม ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ลองรับมือกับเกาะแขนกระดูกของข้าเสียหน่อย คิดว่าข้าไม่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าอย่างนั้นเหรอ คลื่นหลิงผันผวนนี่คือพลังของอาวุธเสมือนภพสวรรค์อย่างนั้นเหรอ จมไปทั้งตัวอาวุธเสมือนภพสวรรค์นี้สามารถเปลี่ยนแปลงแรงโน้มถ่วงได้ ตอนนี้ถึงตาข้าลงมือแล้ว ตัวข้าหนักมากเลย บัดซบด้วยอาวุธเสมือนภพสวรรค์นี้ข้าไม่สามารถหลบได้เลย ข้าทำได้เพียงถูกทุบตีเท่านั้น มู่เฉินหากเจ้ามีความกล้าก็อย่าได้ใช้อาวุธเสมือนภพสวรรค์แล้วมาต่อสู้กับข้าอย่างตรงไปตรงมาสิ แม้ว่าข้าจะรู้ว่าเจ้ากำลังยั่วยุข้า แต่ไม่ว่าข้าจะใช้วิธีใด จุดจบของเจ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากหรอกนะ พลังของตาประทับนักประดำมีพลังไม่น้อยไปกว่าข้า เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้ หากข้าไม่ใช้ตาประทับอย่างนั้นเหรอ มู่เฉินเจ้าต้องชดใช้ให้กับความเย่อหยิ่งของเจ้า แม้ว่าข้าจะต่อสู้กับจีเสวียนแต่เขาก็ยังไม่สามารถทำลายเกาะกระดูกของข้าได้ วิถีกระดูกร่างเทพกระดูกขาว